วีรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเข้าสู่วัยสามสิบอะผู้หญิงจะแบบนี่คือช่วงที่เราทองที่สุดละแล้วหลังจากนั้นอะเราคงจะกลายเป็นแบบ product ที่แบบเก่าแล้วพอมามองจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าไม่จริงนะจริงๆเราอายุเท่าไหนอะสิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราทำต่อไปได้เรื่อยๆมันไม่ได้กำหนดเลยว่าเราจะต้องแบบทำสิ่งนี้ไม่ได้แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันทำได้ทุกอย่างเลยโดยที่เราค่อยๆเติบโตไปพร้อมกับอายุเราไปพร้อมกับความฝันเราได้ เราฝืนอายุไม่ได้เราฝืนกาลเวลาไม่ได้อยู่แล้วยังไงเราก็ต้องโตขึ้นยังไงเราก็ต้องแก่ขึ้นบทเรียนที่เราต้องเจอในวัยนั้นยังไงก็ต้องเจอมันก็ต้องเรียนรู้อยู่ดีอะไรที่มันอยู่เหนือการควบคุมของเราอ่ะมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอ่ะก็ต้องปล่อยวาง
จริงๆตอนนี้คุณวีอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้นะคะอายุสามสิบเอ็ดขึ้นสามสิบสองค่ะ เมื่อก่อนเราจะมองว่าหุยสามสิบอุ้ยแก่อะอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะออกปะแล้วพอสามสิบจริงๆตอนแรกก็คิดไม่ออกเหมือนกันแต่ว่าใช้คำว่าเปลี่ยนผ่านอะรู้สึกว่าจริงเหมือนแบบความคิดบางอย่างของเราอะมันเหมือนมันก็ค่อยๆปรับไปตามอายุด้วย เปลี่ยนแต่ว่าไม่เปลี่ยนในเวลาเดียวกันอะก่อนหน้านี้วีมีความรู้สึกว่าวีอะทำหลายๆอย่างเพื่อ success แล้วมันทำให้วี suffer นิดนึงเรามีความแบบพยายาม please แบบ please คนมันเลยทำให้สุดท้ายแล้วเราไม่ได้สะท้อนกับตัวเองว่าแล้วจริงๆเราเราต้องการอะไรความสำเร็จของเราคืออะไรบ้างทำไมมันต้องไปพึ่งอยู่กับคนอื่นหมดเลย
แสดงว่าตอนนี้มันก็ไม่ได้รู้สึกกดดันมากเท่าแต่ก่อน
ใช่เมื่อถ้าถามสิ่งเนี้ยเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วอะจะบอกกดดันมากๆวีแบบแบกความคาดหวังไม่ใช่แค่ของตัวเองด้วยนะของแบบคนที่แบบคาดหวังจากเราอีกมันเลยทำให้เราแบบกดดันตอนนี้วิก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะความสำเร็จของเรามันควรจะวัดจากแบบความพึงพอใจของเราเออว่าเราแบบเราชอบสิ่งที่เราทำแค่ไหน เราก็เลยมีความแบบวางทุกอย่างลงแล้วก็กลับมาตั้งต้นศูนย์ใหม่เลยสะท้อนกลับไปถึงตัวเองตอนสมัย The Voice ใช่ไปไกลมากคือมองเด็กคนนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเธอเริ่มต้นน่ะเธอไม่ได้แบบคาดหวังเงินเธอไม่ได้คาดหวังชื่อเสียงเธอไม่ได้คาดหวังอะไรเลยสิ่งที่เธออยากทำคือเธออยากร้องเพลงจริงๆเราก็ควรจะคิดแค่นี้นะเราควรจะคิดว่าแบบที่เราทำอยู่ก็คือก็รักไม่ใช่หรอที่จะร้องไห้ <laughs> แต่ว่ารักไม่ใช่หรอก็ทำไปสิแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เออมันก็แค่นี้เองนี่คือเราโชคดีขนาดไหนที่เราได้แบบสานฝันเด็กคนนั้นอยู่อะไรเงี้ย มีค่ะแล้วก็แบบมีเรื่อยๆด้วยนะถึงแม้จะบอกว่าเฮ้ยทุกคนเราต้องรักตัวเองนู่นนี่นั่นอะแต่สุดท้ายพอเราแบบถึงจุดหนึ่งอะมันก็จะกลับไปเป็นไซเคิลที่เราเผลอที่จะแบบลืมดูแลตัวเองลืมลืมใจดีกับตัวเองแล้วมันก็กดดันแล้วก็มานั่งคิดใหม่ได้อย่างตอนนี้กำลังอยู่ในจุดที่กำลังปลดล็อกใหม่อีกครั้งอะไรเงี้ย บทเรียนในชีวิตตอนนี้มันกำลังบังคับให้เราต้องเรียนรู้สักทีอะเพื่อเติบโต เพราะแบบเธอ สามสิบ แล้วเธอจะไม่เรียนรู้สิ่งนี้ไม่ได้ เธอจะวิ่งหนีปัญหานี้ไปเรื่อยๆไม่ได้ ถ้าให้เปรียบเทียบวีรู้สึกว่ามันคือยายาที่เราต้องแบบกินอะแล้วก่อนหน้านี้มันขมแล้วเราก็ไม่ยอมกินไปเรื่อยๆอะแต่ตอนนี้เราแบบเรายอมกลืนมันลงไปแล้วแล้วมันขมแบบมันขมจริงๆไม่อร่อยเลย การที่ยอมรับว่าเรามีมุมนี้ที่ไม่ดีของเราอยู่ การที่พอเราเริ่มยอมรับปุ๊บอะวีก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะรักษาให้เราหายได้ แต่ก่อนอื่นเราต้องยอมกลืนแล้วเราเพิ่งกลืนมันเข้าไป Freedom from age สำหรับวีคืออะไร วีรู้สึกว่ามันคือ การที่ไม่เอาอายุมาเป็นตัวกำหนดกับอะไรก็ตามเลยวีตกตะกอนล่าสุดเลยวีรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเข้าสู่วัยสามสิบอะผู้หญิงจะแบบนี่คือช่วงที่เราท้องที่สุดละแล้วหลังจากนั้นอะเราคงจะกลายเป็นแบบ product ที่แบบเก่าแล้วพอมามองจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าไม่จริงนะจริงๆเราอายุเท่าไหนอะสิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราทำต่อไปได้เรื่อยๆแต่แค่บางบทบาทมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วเราก็แค่ต้อง embrace มัน วีว่าวีแบบแอบชอบรอยตรงเนี้ยของตัวเองเวลายิ้มนะเวลาวียิ้มแล้วหน้าวีจะแบบอย่างเงี้ยมากๆตาวีจะหยีมากๆแล้วบางทีมันจะแบบมันเกิดรอยได้อะแต่ว่าวีกลายเป็นว่าวีรู้สึกว่าจริงๆมันก็น่ารักดีนะแล้วมันก็เหมือนเป็นความแบบ embrace อายุของเราไปด้วยแน่นอนเราจะดูแลอย่างดีให้เราเด็กที่สุดแต่ว่าสุดท้ายมันก็จะมีความแบบเราฝืนอายุไม่ได้เราฝืนกาลเวลาไม่ได้อยู่แล้วยังไงเราก็ต้องโตขึ้นยังไงเราก็ต้องแก่ขึ้นบทเรียนที่เราต้องเจอในวัยนั้นยังไงก็ต้องเจอมันก็ต้องเรียนรู้อยู่ดีอะไรที่มันอยู่เหนือการควบคุมของเราอ่ะมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วอ่ะก็ต้องปล่อยวาง มันไม่ได้กำหนดเลยว่าเราจะต้องแบบทำสิ่งนี้ไม่ได้แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันทำได้ทุกอย่างเลยโดยที่เราค่อยๆเติบโตไปพร้อมกับอายุเราไปพร้อมกับความฝันเราได้ถ้าอายุจะมีผลคือเรื่องร่างกายเรื่องสุขภาพเพราะว่า in order to แบบตามความฝันเราหรือว่าทำอะไรก็ตามอย่างเงี้ยคือถ้าร่างกายเราไม่พร้อมอ่ะมันก็ทำสิ่งนั้นไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลตัวเองดีอ่ะความฝันไหนหรือการกระทำไหนของเราอ่ะอายุไม่มีตัวกำหนดเลยความสวยของเราแบบไม่สามารถเบรกได้ด้วยอายุด้วยวิเชื่อว่าแบบคนทุกคนสวยในวัยตัวเองได้